ฉันยังเป็นคนที่รักเธอหมดใจ ฉันยังได้แต่คิดถึงเธอเรื่อยไป ฉันยังดูรูปถ่ายที่เราชิดไกล อยู่ทุกวัน ฉันยังรอคอยให้เธอนั้นกลับมา ฉันยังกาปฏิทินทุกคืนวัน เพราะคำเดียวระยะทางที่มาขวางกัน เราไว้ ได้แต่คิดแล้วก็สงสัย อยู่ตรงนั้นเธอเป็นอย่างไรก็ไม่รู้ ฝากเพลงนี้ให้ไปถามเธอดู อยากจะรู้ในความเป็นไป เธอยังคิดถึงฉันทุกนาทีหรือเปล่า เธอยังจำเรื่องเราในวันวานนี้หรือไม่ เธอยังมีใจให้ฉันคนเดียว ยังรอฉันแค่คนเดียว เธอยังคงเป็นเหมือนเดิมอยู่ใช่ไหม ช่วยบอก ให้รู้ที ฉันกลัวใครทำให้เธอนั้นเปลี่ยนไป ฉันกลัวสิ่งที่ไม่แน่นอนมากมาย ฉันกลัวคำว่าเสียใจเธอรอฉันได้ ใช่ไหม ได้แต่คิดแล้วก็สงสัย อยู่ตรงนั้นเธอเป็นอย่างไรก็ไม่รู้ ฝากเพลงนี้ไปถามเธอดู อยากจะรู้ในความเป็นไป เธอยังคิดถึงฉันทุกนาทีหรือเปล่า เธอยังจำเรื่องเราในวันวานได้หรือไม่ เธอยังมีใจให้ฉันคนเดียว ยังรอฉันแค่คนเดียว เธอยังคงเป็นเหมือนเดิมอยู่ใช่ไหม เธอยังคิดถึงฉันทุกเวลาอยู่หรือเปล่า เธอ ยังดูรูปเราใบเดิมๆอยู่หรือไม่ เธอยังมีใจให้ฉันคนเดียวยังรอฉันแค่คนเดียวเธอยังรักกันเหมือนเดิมอยู่ใช่ไหม ช่วยบอกให้รู้ที ได้แต่คิดแล้วก็สงสัย อยู่ตรงนั้นเธอเป็นอย่างไรก็ไม่รู้ ฝากเพลงนี้ให้ไปถามเธอ ดู อยากจะรู้ในความเป็นไป เธอยังคิดถึงฉันทุกนาทีหรือเปล่า เธอยังจำเรื่องเราในวันวานได้หรือไม่ เธอยังมีใจให้ฉันคนเดียวยังรอฉันแค่คนเดียวเธอยังคงเป็นเหมือนเดิมอยู่ใช่ไหม เธอยังคิดถึงฉันทุกเวลาอยู่หรือเปล่า เธอยังดูรูปเราใบเดิมๆอยู่หรือไม่ เธอยังมีใจให้ฉันคนเดียวยังรอฉันแค่คนเดียวเธอยังรักกันเหมือนเดิมอยู่ใช่ไหม ช่วยบอก ให้รู้ที เธอยังคิดถึงฉันทุกนาทีหรือเปล่า เธอยังจำเรื่องเราในวันวานได้หรือไม่ เธอยังมีใจให้ฉันคนเดียวยังรอฉันแค่คนเดียวเธอยังคงเป็นเหมือนเดิมอยู่ใช่ไหม เธอยังคิดถึงฉันทุกเวลาอยู่หรือเปล่าเธอยังดูรูปเราใบเดิมๆอยู่หรือไม่ เธอ
ขอบคุณพี่ๆากนะคะที่มาร่วมงานยังไงก็อย่าลืมมาแวะเวียนมาเยี่ยมกันบ่อยๆนะคะ
ก็เพิ่งตื่นนะคะ นี่ขนาดตื่นก็ยังคิดถึงพี่ๆเลยนะเนี่ย เขินอะ
คิดถึงพี่ๆจังเลยค่ะ อยากให้พี่ๆกลับมาหาเราทุกๆปี อยากเจอพี่ๆอย่างนี้ตลอดไปค่ะ
เหนื่อยไหมคะพี่ๆพวกน้องๆเจอพี่พี่ก็หายเหนื่อยแล้วค่ะ ดีใจที่ได้เจอกันอีกนะคะ
ก็คิดถึงพี่ๆมากนะครับ ขอบคุณพี่ๆที่กลับมาร่วมงานหวังว่าปีหน้าคงจะได้เจอกันอีกครั้งนะครับ
เธอยังคิดถึงฉันทุกนาทีหรือเปล่า เธอยังจำเรื่องเราในวันวานได้หรือไม่ เธอยังมีใจให้ฉันคนเดียว ยังรอฉันแค่คนเดียว เธอยังคงเป็นเหมือนเดิมอยู่ใช่ไหม เธอยังคิดถึงฉันทุกเวลาอยู่หรือเปล่า เธอยังดูรูปเราใบเดิมๆอยู่หรือไม่ เธอ
พูดยังไง ก็คุณฟลุ๊กอ๋ออยู่นี่นะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปที่เราตั้งใจทำกันทุกคนเลยนะครับ
ใช่แล้วครับ แต่ว่าเรายังไม่จบแค่นั้นครับบูมครับ
เรายังมีอะไรต่อครับ
เรายังมีสิ่งดีๆนำเสนอให้ทุกคนได้รับชมรับฟังต่อไปครับ
นะ
นั่นก็คือ
ไปชมกันเลยดีกว่าครับ
ไปชมกันเลย
โอเค นี่นะครับ อันนี้เบื้องหลังนะฮะ กัดเคี้ยว ช้าๆ
ซีนตอบกลับ take 2 action
ครับอาจารย์
อาจารย์ประดิษฐ์
โอ้ยเข้าอาจารย์บู
อาจารย์บูมโอ้ยคนไม่ว่ะ
ไม่ต้องเดิน มานะโอเคเอาซ้ำเริ่มครับ เอามา
เริ่มนานแล้ว เริ่มนานแล้ว เร็วไปปะ วิ่งเหยาะๆดิวิ่งเหยาะๆเหยาะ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 
หมุน
แบงค์สวัสดีด้วย
1 2
1 2 3ยิ้ม แหม ให้ต่อ1 2 3เฮ้
เอาดิเอาดิ ปวดขี้
1 2 3ปวดขี้
อุ้ย ทำหน้ากวนตีนนี่ทำหน้ากวนตีน
เฮ้ยแกงอยู่เร็วเร็วเร็ว
ถ่ายรูปเก็บไว้ Action มาดิ
เดินได้ครับ
คุยกัน
ไอ้เหี้ย ยีได้สองคน ไปดวลกัน
เล่นไปเรื่อย
จะเงยหน้าขึ้นมาบ้างจะอะไรก็แล้วแต่
ๆนึกคิดคิด หยิบขึ้นมากิน แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้านะครับ บ๊ายบาย